วันนี้ อัดวิดีโอ ปั่นมวลสารปั๊มพระสูตรโบราณ กล้วย อันนี้คือ กล้วย ตามสูตรโบราณ กล้วยงอมๆ ใส่ลงไป ตอนนี้กล้วยแพงมากเลยนะครับหวีละสามสิบบาท แล้วก็ ข้าวเหนียว หรือว่าข้าวเหนียวก้นบาตรก็ได้ ข้าวก้นบาตรก็ได้ แช่น้ำมนต์เก้าวัด ปั่น ปั่นจนเหนียวครับ เหนียวเหมือนกาวเลย โอเค มวลสารที่เอ้ยเอากล้วยกับข้าวเหนียว ที่ปั่นเมื่อกี้มาเทใส่ ภาชนะที่สำหรับ คลุก นี่ปั่นแบบร้อนมาก ร้อนมากเลยนะเนี่ย เพราะว่าปั่นมันเสียดสีทำให้เกิดความร้อน ปกติแล้ว มันปั่นน้ำแข็ง ต่อไปเราก็ใส่มวลสารครับ นี่ พระผงครูบาอาจารย์ที่ผมตำตอนนั้นฟรีตอนนั้น ใส่ไปเลย ชานหมากนี่ตอนแรกก็บดผสมไปแล้วนะ ในมวลสารใหญ่มวลสารรวมแต่ว่า อันนี้เป็นหยาบๆก็เอามาใส่อีกให้มันเกิดเป็นเม็ดเป็นอะไร นี่ชานหมากของปู่ เก็บไว้หลายปีแล้ว เริ่มเกิดอาการผุ ใส่ไปอีก พลอยเสก รุ่นนี้เราพลอยเสกเราจะไม่แปะ เราจะไม่แปะใส่ เราจะโรยใส่ไปในเนื้อเลยคลุกไปในเนื้อเลยเพราะว่า พลอยเสก เพราะว่า เราอยากให้เห็นรายละเอียด ตัวยันชัดๆมังกรมังกรอยากให้เห็นชัดๆเลย ถ้าเกิดว่าเอาพลอยแปะไปมันก็จะไม่เห็น รายละเอียดตัวยันตัวมังกร ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นแร่เหล็กน้ำพีที่ยังไม่ถลุงเป็นแร่เหล็กน้ำพีครับเป็นเม็ดๆ ก็มวลสาร มวลสาร มวลสารหลัก สารพัดมวลสารที่เอามารวมไว้แล้วก็ไปบดบดให้ละเอียด เหมือนแป้งเลย เอามาคลุกกับน้ำที่น้ำกล้วยกับน้ำอันกล้วยกับอ่าข้าวเหนียวที่ปั่นไว้เมื่อกี้นี้ คลุกลงไป ต้องค่อยๆคลุกใจเย็นๆ พอ เราคลุกเคล้า ผสมมวลสารลงไปเรื่อยๆให้มันเป็นก้อนเป็นตัวหน่อยหนึ่งแล้ว เราก็ ถ้ามีน้ำมันกฤษณากัน เราไม่ต้องฉีดเยอะเราฉีดเพราะว่ามันแพง เพราะฉีดนิดเดียวก็หอมมากแล้ว ฉีดใส่ กลิ่นแบบรุนแรงมากน้ำมันกฤษณาแท้ แล้วก็คลุก น้ำมันกฤษณาเข้าเนื้อมวลสาร พอเริ่มเป็นเป็นก้อนแล้ว ในกระมังไม่ค่อยถนัดแล้ว เราก็ใช้พื้นที่ ที่เราเตรียมเอาไว้ ตั้ง นวดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเนียนจะรู้สึกว่าเออมันไม่ติดมือแล้วนะเรานวดไปเรื่อยๆมันจะไม่ติดมือมันจะ นวลเนียนไม่ติดมือเลย เริ่มละเริ่ม จะได้ที่ละ พอเริ่มจะได้ที่เราก็จะใส่น้ำมันตังอิ๋วนะครับทีนี้ สูตรของผมจะใส่น้ำมันตังอิ๋วทีหลังสุดเลย สูตรใครสูตรมันเนาะ ทดลองทำเอาแต่ก่อนที่ใส่น้ำมันติดตังอิ๋วเลยมัน ทำปฏิกิริยากับมวลสาร ทำให้ มวลสารไม่ไม่เป็นแบบนี้ไม่เหนียวนุ่มแบบนี้ เป็นร่วนร่วนสุยๆไปเลย ก็เลยทดลองมาเรื่อยๆ น้ำมันตังอิ๋วนี่ต้องใช้เยอะมาก ทาแล้วทาอีกทาตลอดระหว่างการปั๊มก็ทา ก็ใส่เรื่อยๆ พอใส่น้ำมันตังอิ้วไปแล้วเริ่มจะแฉะแฉะขึ้นมาหน่อยก็เราก็เดี๋ยวเอามวลสารที่เป็นผงละเอียดสุด มา มา เคล้าๆหน่อย เพื่อให้มันจะหมาดหมาดพอดีไม่ให้มันเละเกินไปไม่ให้แฉะเกินไป นี้ ก่อนเราจะเอา ใส่ภาชนะเอาไว้เพื่อรอปั๊ม เราก็น้ำมัน ตังอิ้วทางนอกหน่อยสโลมข้างนอกไว้ กันลม กันลมเข้า เพราะมันจะแข็ง ผ้าชุบน้ำมาบิดหมัดมา มาหุ้มไว้ แล้วเดี๋ยวพอเราจะปั๊มเราค่อยแบ่งมา แบ่งเอามาเคล้าอีกทีนึงเหมือนเมื่อกี้เนี้ย เสร็จแล้วนะครับสำหรับการผสมมวลสารนวดแป้ง โอ้ยปวดหลัง